กระเทียมกับหอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะ แต่ก็จะทุบตะไคร้ใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วแตงก็จะใส่เครื่องพะโล้แบบนี้นะคะ ใส่2ซองนะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เขาจะมีแบบผงๆมาให้ด้วยนะคะ ก็จะใส่ทั้งหมด อันนี้คือเป็น ต้มยำขาหมูที่เราจะทำแบบคล้ายๆกับร้านแถวบ้านเรานะคะ เป็นร้านข้าวต้มโต้รุ่งที่เขาทำ ต้มยำขาหมูอร่อยมากนะคะ คือเขาขายข้าวขาหมูด้วย แล้วก็ ถ้าเกิดแบบเราสั่งต้มยำขาหมูอย่างเงี้ย เขาก็จะเอาขาหมูที่เขาตุ๋นไว้ทำข้าวขาหมูอะค่ะ มาทำเป็นต้มยำ คือเขาต้มพะโล้แบบเนี้ย แล้วไปต้มยำทีหลัง คือมันอร่อยมากนะคะ เราก็เลยเอามาทำตาม ทำหลายครั้งแล้วนะคะ ก็อร่อย ก็เลยเวลาจะทำต้มยำขาหมูก็ทำแบบนี้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือประมาณ เกือบครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่1ทัพพีค่ะ ใส่แบบเกือบ1ทัพพีประมาณนี้นะคะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ฝาเขียวก็ได้ ฝาสีเหลืองก็ได้นะคะ ใส่เกือบเท่าๆกับ ตัวซีอิ๊วดำเมื่อกี้นะคะ แล้วตังก็จะใส่น้ำตาลกรวดนะคะ น้ำตาลกรวดหน้าตาแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับ สารส้มนะ ใส่น้ำตาลกรวดนะคะลงไป ก็ประมาณครึ่งทัพพีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่ขาหมูนะคะ ขาหมูวันนี้เราจะไม่ได้ใส่ทั้งขานะ เราซื้อขาหมูมาซีกหนึ่งแล้วก็ให้แม่ค้าหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ มันจะได้แบบเปื่อยเร็วนะคะ เราไม่มีหม้อใหญ่ๆที่ไว้สำหรับต้มทั้งขานะ นี่เราทำกินที่บ้านนะคะ ส่วนอันนี้คือเราฟรีซไว้ แล้วมันแข็งเป็นก้อนนะคะ ทำยังไงก็ไม่ละลาย แต่ว่าล้างสะอาดก่อนที่จะฟรีซแล้วนะ แล้วก็นำมาล้างอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะต้มให้ เขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วถึงจะเปลี่ยนเป็นไฟอ่อนค่ะ เดือดแบบนี้นะคะ แตงจะเปิดไฟอ่อนสุดค่ะ แล้วแตงก็จะตักส่วนที่เป็นฟองนี้ทิ้งนะคะ มันคือคราบหมูนะคะ เราก็จะตักทิ้ง เป็นคราบแบบ ที่มันติดกับผิวหมูนะคะ ติดกับเนื้อหมูอะ ตักทิ้งนะคะ มันจะทำให้น้ำซุปเราใสเนาะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เนี่ยหมูที่เป็นก้อนอยู่ตอนแรกก็เริ่มละลาย หลังจากที่เราต้มกระ ขาหมูจนเปื่อยแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมทำต้มยำค่ะ ใส่พริก สดลงไปนะคะ อันนี้เราจะทำเฉพาะพอทานนะคะ ก็คือนำมา ทำต้มยำเฉพาะที่เราจะทานที่เหลือเราก็ เก็บไว้แบบนี้นะคะ ก็คือใส่หม้อไว้พรุ่งนี้เราก็ถ้าจะทานเราก็จะเอามา ปรุงใหม่นะคะ ใส่พริกเสร็จแล้วก็ แบ่งขาหมูที่เราจะทานในมื้อนี้นะคะ ก็ตักลงมาใส่หม้อเล็กเลยค่ะ เพราะว่าเราต้มเยอะนะถ้า เกิดเรา ปรุงไว้ทั้งหม้อเลยแบบนี้ไว้พรุ่งนี้เช้าเขาก็จะไม่อร่อยนะคะ เราก็ตักแค่พอทานไปปรุงนะ แล้วก็นำส่วนที่แบ่งไว้นะคะ มาตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง เราก็ ชิมรสดูนะคะว่ายังขาดส่วนผสมอะไรบ้าง รสชาติเป็นยังไงนะคะ อย่างเนี้ยแตงก็จะเติมน้ำปลาเพราะว่าต้มยำมันต้องมีกลิ่นหอมของน้ำปลานะคะ แล้วก็เติมผงชูรส นิดนึง ใส่มะนาวจ้า บีบมะนาวลงไปนะคะ1ลูกเลย แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ เดือดแล้วก็ตามด้วย ต้นหอมผักชีค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มยำขาหมูของเรานะคะ